นี่เป็นอยู่ดีลาบไก่
เป็น
บ่มันม่วนออกกล้องเด่นคนฟังเหมือนบ้านเด่นคนฟังแต่เฮาสองคนสามคนเด่น
วิ่งในทุ่งนาค่ะไม่ได้วิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์
มันก็บ่เกี่ยวดอกคำเว้ามัน
มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวมันต้องพูดเยอะรำคาญ
สมัยซุมื้อนี่มัน
นี่นี่มันมันลำพูดเยอะไปแล้วเนี่ย
โซเชียลมันดัง
โอ้ยมึงไม่ดังค่ะช่องมึงไม่ดังค่ะ ใครก็จะมาดู
เอา
คนดูไปถึงร้อย
เป็นหยังเฮ็ดไว้ให้เบิ่งซื่อมันก็มีคนเบิ่งกูอยู่ดอกครั้งเที่ยก็ได้นอนเบิ่งเองนี่ตัวเดียวมีผู้เบิ่งแม่ภาษา
นอนดูนอนดูไม่พอนี่มันบังคับให้ลูกดูด้วย
เขาครัวเขาครัว
Oh my god ใส่เลยเหรอ
เอาจังนี้เฮ็ดลาบเฮ็ดลาบยังสิลืมใส่ข้าวคั่วเด้อ
ใส่เลยใส่เลยเหรอ
ใส่เลยอ่ะ
ทำเป็นหมดแหละแต่ไม่อยากจะทำ
รู้เอาทำเป็นก็ทำเออจืดโจโลอยู่เว้ยเอาพริกใส่อีกสามสี่ช้อนนู่น
มันจะไม่จืดได้ไงมึงใส่น้ำไปครึ่งหม้อเมื่อกี้เนี้ยน้ำที่ต้มไก่เนี่ย
เอาแล้วน้ำอยู่ไหนมันไม่มีน้ำเลยเนี่ยมันแห้งอยู่เนี่ย
เออ ยังไงมันใส่ไปแล้วมันปรุงไปแล้วแล้วมึงมาใส่น้ำทีหลังยังไงมันก็ต้องจืด ไอ้หนู
สวัสดีครับพี่น้องครับแซ่บมหาศาลครับวันนี้พบกันกับเก่งกาจนะครับโอ้ยเนาะ โอ้ย โอ้ยของคนดำตัวมายุ่งหลัง
ก็กูจะลดน้ำอ่ะมึงมาจะทำไมล่ะ
กะจิเปิดกล้องเอา
เออถ้าไม่ปากไกลๆทีกูลดก่อน
ย่ำเสียต้องกิน เป็นสี่แหละ มึงเป็นหยังมันกวนก้นสีเด่นมึงเป็นหยังพี่น้อง มึงแน่น ผมยางหนีไปไหนมันก็ยังคุ้มหมอน้ำมาใส่อยู่
การเนี่ยเห็นไหมสง
มันสิมาสงกรานต์ถ้าตะแตกหยัง
การแล้วเนี่ยจะสงกรานแล้วเด้อตรงเนี้ยเนี่ยเห็นปะ
มึงเป็นอย่างนี้ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับผมเก่งกาจครับ
มึงเนี่ยสวัสดีไม่เสร็จอีกเหรอ
ก็ดิสวัสดีสักคนตอนเนาะสั่นคนจึงหูจักตีว่าแซ่บมหาศาลพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิไปลาบไก่นะครับพี่น้องครับไปเขาไปเบื้องหลังครัวก็เลยบ่ต้องสวัสดียังแล้ว นี่คือเนื้อไก่นะครับอก
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อกไก่นะครับทำการต้มกันพี่น้องครับต้มสุกๆนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาลาบนะครับผมแซ่บๆเนื้อผุไข่ย้วย
เนื้ออะไรนะ
เนื้อผุไข่ย้วย
คืออะไร
เนื้อแตกๆเนื้อแตกๆ
ก็พูดแค่เขาก็พูดว่าเนื้อแตกๆไม่ได้หรอ
เอาคนอีสานเขาอยู่หูจักติ คนอีสานเขาจะหูจักนี่แหละผู้เคยย้วยผู้เคยย้วยหมายถึงให้เนื้อแตกๆครับพี่น้องครับ
อ๋อ
นี่อยู่อย่างน้ำพดลวงลวงลวง
อันนี้ต้มมาสิบนาทีกว่าแล้ว
เขาต้มก่อนเดี๋ยวจะเอาไปลาบทีหลังอืมนี่ข้าวเหนียวนี่หนึ่งข้าวเหนียว
สุกแล้วมั้งเปิดดิ
สักพักสักพัก ฟุบ ข้าวเหนียว เอามาจากร้อยเอ็ด
ก็จะสุกแล้วได้เก่ง
ยังไม่สุกดี
เนี่ย อุ้ยแตกแตนอยู่เด้อเนี่ย
ยัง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 
เป็นเส้นๆเนี่ย
ยังไม่สุกดีเออปาดออกอีกมันก็ยังมีมันมีแดงๆอยู่
เออว่ะ
เออเดี๋ยวเสียวมา ซับซับดีแล้วเสียวไปตำใส่โคกนะครับ
ทำไมต้องตำอ่ะ
ตำให้เนื้อมันพุไงให้เนื้อมัน เออนะมันเป็นสูตร
ไม่มันก็เละเกินไปอะสิ
ไม่มีทางเละสูตรของอีสานตำเขาตำอย่างนี้เหมือนลาบเป็ด
อ้าวขอทำขอทำได้ไหมขอทำได้ไหม
ก็จะให้ทำนี่แหละ
ไม่ต้องเป็นสูตรอีสานได้ไหมเอาเป็นเป็นสูตรเราได้ไหม
สูตรเราอะไรเรานุชมีสูตรอะไร ลาบไก่ลาบเป็ดมันมีวิธีของมันอยู่
แม่
ถ้างั้นพี่ก็หั่นชิ้นเล็กๆลงหม้อตั้งแต่แรกก็ดีนี่ครับผมเอามาต้มซะก่อนพี่น้องครับเป็นสูตรที่ผมเฮ็ดนะครับผมต้มซะก่อนแล้วจังเสียว สุกๆแล้วจังเสียว
อ่ะอันอันนี้ต้องเอาลงใหม่ไหม
เอาลงใหม่ดิ มันเห็นไหมเนี่ยมันมันเหลวๆอยู่เนี่ย
อ๋อ อ่า
เออเอาลงใหม่
อ่า
เออนั่นแหละเอาลงมาหมดเลย เว้ย บอเซียนจังเม็ดโอ้
เน่
นั่นละ
วันนี้นะคะเราก็จะมาเปลี่ยน คนทำนะคะซึ่ง คนเดิมมันหน้าเก่า
อะไร ก็มีแต่เมียนใส่กล่องเอ้ยเป็นแต่ถือตีนกูเถอะเนาะ <laughs> นี่เป็นยี่ดีลาบไก่
เป็น
เดี๋ยวใส่เขาจะไหนนี่ อ่ะพี่น้อง เรียบร้อยครับผมหั่นครับตอนนี้ครับ หั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆหั่นเล็กๆเออนั่นแหละแล้วก็เอาใส่ตรงนี้
พอไหม เล็กเท่านี้พอไหมอ๋อ
ใส่นี่ ไอ้พวกนี้เราตำไม่ได้ไอ้พวกเนี้ย
ใช่มันมันเหนียวใช่ไหม
มันไม่เหนียวหรอกมันไม่ใช่ของที่เราไปตำใส่กันกับเนื้อ
อ๋อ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 อืมนี่เชฟกระทะร้อนหรือเปล่า
มันคนละอัน
อันนี้คืออะไรวะ
อันนั้นหัวใจ ตัดหัวใจกับตัดกลาง
ทำไมอ่ะ
เจ็บท้องเจ็บไส้นะเขาถือนะ
นี่ มึงถืออะไรนักหนาวะ อ่ะยังไงต่อเอานี้ได้แล้วยัง
อ่าเอานี่ออกมา เอานี่ออกมา อันแหละ
นี่นะคะก็จะเป็นชิ้นเป็นช่วงเป็นช่วงไหนช่วงอกปะ
เอาไป อกหน้าอกอย่างเดียวเลยหั่น
หน้าอกหน้าใจ
หั่นเล็กๆแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเอาใส่ไปใส่ไปในครก นี่พี่น้องสอนเมียเฮ็ดกับเขาพี่น้องเอ้ย นั่นละ ไม่ต้องสับดีแล้วเออสับพอให้มันออกแตกๆนะเดี๋ยวเราแดงเราต้องไปตำใส่ครกอยู่ดี
อืม มันเป็นฝอยมากเลยนะ
นั่นแหละ
คือน่าทำแบบใช้มือปะ ไม่น่า
ไม่เห็นหน้านะเนี่ยฝั่งเนี้ยเออ หน้าคนกับขวดซันไลนี่เท่ากันเป๊ะเลย
มึงอย่ามาหาพูดไปทั่วนะ
โอ้มวนแน่ออกกล้อง คนเบิ่งเขาอยู่ที่ว่าเอาผัวเมียที่เถียงกันดีแท้ที่ว่าอีกละ
เอา
บ่มันมวนออกกล้องเด่นคนฟังเหมือนบ้านเด่นคนฟังตาเฮาสองคนสามคนเด่น
อืม วิ่งในทุ่งนาค่ะไม่ได้วิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์
มันก็บ่เกี่ยวดอกคำเว้ามัน
มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวมันต้องพูดเยอะรำคาญ
สมัยซุมื้อนี่มัน
นี่นี่มันมันลำพูดเยอะไปแล้วเนี่ย
โซเชียลมันดัง
อุ้ยมึงไม่ดังค่ะช่องมึงไม่ดังค่ะใครก็จะมาดู
เอา
คนดูไม่ถึงร้อย
เป็นหยังเฮ็ดไปเบิ่งซื่อ
คนดูไม่ถึงร้อยอืม นอนดูอยู่คนเดียวไอ้ยอดวิวขึ้นไม่ได้ไม่ใช่ใครดูนะตัวเองค่ะ
เฮ้ยบอกคือเนาะ มันก็มีคนเบิ่งกูอยู่ดอกครั้งเที่ยก็ได้ มันบ่อีหยังนั่น คนบ่เบิ่งก็อย่างน้อยก็ได้เฮ็ดก็พอใจแล้วล่ะ นอนเบิ่งเองนี่ตัวเดียวมีผู้เบิ่งแม่ภาษา
นอนดูนอนดูไม่พอที่มันบังคับให้ลูกดูด้วย กูก็งงไปหมดชีวิต เขาปั้นช่องกันแบบนี้เหรอวะ
มันบ่แม่นปั้นช่องมันเฮ็ดเพื่อความ
ไม่มันทำไมมันถึงจะต้องแบบถ่ายนานขนาดนี้ไม่เข้าใจ
ก็ถ่ายไปซะก่อน
ตามเหรอไปตามนู้นได้ไหมมันจะได้เห็นหน้าคราดตาของเราอะไรแบบนี้
ได้ เอาผ้ารองเอาผ้ารอง
ได้เลยค่ะคุณลูก ตามได้เลยเหรอ
ทำเลย
อันนี้คือแบบ เสร็จแล้ว
เพิ่งไปหยังลูกก็จะเฮ็ดนำ
เออเดี๋ยวให้ทำใจเย็นไม่เกี่ยวกับทุกอย่าง
เนี่ย
เรียวไทม์
ขันยามเฮ็ดแนวกินเป็นหยังจังให้ลูกมากวนเป็นหยังที่ยังบ่เฮ็ดเอาลูกไปซะก่อน
อะไร มันวิ่งตามมา มันเป็นอะไร ก็มันมากวนยังไง
มันกันมากวนกล้องต้องเขากล้องเขาเฟรมเขาตัว
แล้วเป็นอะไรอ่ะ มันไอ้นี่วะ
ทำแรงๆ นี่ครับพี่น้องครับเนื้อไก่นะครับผมที่ซุปแล้วแล้วก็ผ่านการสับเรียบร้อยครับพี่น้องครับ เอาลงมาใส่โคกแบบนี้เด้อพี่น้องเนอะ
อ่ะพี่เก่งตำเลย เมื่อย
ให้ตำก็ว่าเป็นได้แตก
อะไรนะ
ให้ตำก็ตำไม่ไหว
อุ้ยเนื้อมันขาวเนาะ ก็ผัดกันตามเปลี่ยนกันตามเปลี่ยนกันออกกล้องไงเนี่ยเห็นปะล่ะเนี่ยอู้
อืม บ่ไหวพี่น้องตำบ่ไหวต้องมาตำซอยเอานี่เนื้อขาวเราบัดนี้เอา
เอาแรงมันไม่เหมือนกันไง
เอาเบิ้งเหมือนเบิ้งระวังเสี้ยนของแท้กับมือสมัครเล่นต่างกันบ่
เออ เน่
ของแท้เขายังซี่ นี่เนื้อขาวผูกย้วยนี่ของแท้ ไม่
แค่เนี้ย
ไม่มีทำยอกแยกยอกแยก
ตามแค่เนี้ย
นี่
ตามแค่เนี้ยเหรอ
เจอ น้ำร้อนลงไป น้ำร้อนลงไปเพื่อที่จะ
เขาเรียกว่าน้ำสต๊อกไก่
เออภาษากลางเรียกอะไรไม่รู้หรอกแต่ภาษาอีสานก็เรียกว่าน้ำ ต้มน้ำซุปธรรมดานี่ล่ะ
เขาเรียกว่าน้ำสต๊อกไก่
น้ำ น้ำนัวน้ำนัวไก่นี่ล่ะนี่
สวัสดีค่ะเบบี
ลูกกันอยากเฮ็ดให้กินนั่นพี่น้อง
<laughs> อันนี้นะคะจะเป็นการปรุงใช่ไหมคะคุณ
ปรุงปรุงปรุง
โอเคค่ะเราก็หั่นอันนี้ออกใช่ไหม อืม
เขาคือออกหลายแท้หอมหอมหอมไหม
ทิ้งเลยนะ
เออ เอามักง่ายครับ
เอาเป็นคนเก็บเองค่ะเป็นคนเก็บค่ะไม่ใช่คนไม่ทำงานบ้านค่ะทำค่ะ เออ
แกจังตัดจิกทิมโพะมัน มาอีกแล้วได้ยินเสียงกึกกักกึกกัก แม่หั่นผักอยู่ลูก เสก แม่หั่นผักอยู่
เป็นอะไรหนูเป็นอะไร จะไปโรงเรียนอีกแล้ว อยากเอาเสื้อตัวเอง จะเอาเสื้อไปไหนอะลูก
เอาบัดนี้สิเป็นการปรุงนะครับพี่น้องครับ
โอ้โหมีดก็คือแบบว่าไม่คมเลย
อ่าเดี๋ยว
มีดบ้านเรามันทำไมไม่คมเลยวะ
วิธีปาดมะนาว ดูสิวิธีปาดมะนาวเบิ่งไปหยังเบิ่งกับหูที่พี่น้องครับ
ทำไมอะมันก็เป็นเทคนิคขายเทคนิคมัน
เนี่ย
ทำไมจะต้องให้คนอื่นเขาทำของตัวเองอะ
อย่าเถียงหลายกันบ่
มันมันมีใครมาบัญญัติเอาไว้เหรอ
เอาบีบลงไปใส่เมดหันละเมดหน่วยหนึ่งหันละมันยังสิแซ่บ
อืม
นัว บีบมะนาวใส่
อร่อยเวอร์คอยดูดิ
นั่นละ ทั้งลูกนั่นเลย ไก่มันหลายเด่นมันสิบ่พอผมเด่น
เออจริงพี่เก่งไม่พอ
อืม
ลูกเดียวเอาอีกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเกิน
มันไม่พอหรอก
อ่ะยังไงมันก็ต้องใส่ลูกครึ่งอยู่แล้ว
เอาเหรออ่ะ
อืม
ก็ใส่ไปเลยสิอ๋อแต่ว่าเอาลองชิมก่อนต่อไปใส่อะไรน้ำปลา
เออ ใส่เลยน้ำปลาผงชูรสพริกขั่ว
น้ำปลาก็คือใส่ไปประมาณสัก
ข้าวคั่ว ระวังเด้อระวังเค็มเด้อ
อุ้ย
เอา น้ำปลาตาใส่ตันนี่เข้มทีเด้
อันนี้คือ
อันนี้กับผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายใส่หลายนั่นละซ้อนหนึ่งละใส่หมดโลด
เท่าไหร่คะ เวอ
พอ
ร์ตื่นเต้นแล้วหนึ่ง
เอามาให้มันหัวโลกหัวหล่อนพุ่น
<laughs> พริกนะคะก็ใส่ไปเลย
พริกใส่เยอะๆพริกไม่ค่อยเผ็ดหนึ่ง
หนึ่งช้อนพูน สองช้อนพูน
สอง
สามช้อนพูนค่ะ
สาม อีกหนึ่งสี่สี่สี่ นั่นล่ะพอ
คือว่ามันคือการแสบท้อง number one
ไม่แสบหรอก
ทีนี้เราก็ทำการ
ข้าวคั่วข้าวคั่ว
Oh my god ใส่เลยเหรอ
เอาเจ้านี่เห็ดลาบเห็ดลาบนี่สิลืมใส่ข้าวคั่วเด้อ
ใส่เลยใส่เลยเหรอ
ใส่เลย
อันนู้นก็ใส่แล้วใส่กี่ช้อนอะ
ใส่ลงไปเลยเดี๋ยวบอกหนึ่งใส่แบบใส่ยายๆเวลาใส่เออใส่เห็ดเห็ดให้กินน่ะ
เดี๋ยวใส่อะไรนะใหญ่ๆสามช้อนได้ไหม
เออ สามอีกอีกสี่ทุละ
ใส่ขยายใส่ใส่กระจาย
นั่นละ เออเห็ดให้กิน
มึงพูดงงใส่ใส่ใหญ่
ปรุงของปรุงรสเขาก็ใส่อย่างนี้แหละยายๆอย่างนั้นน่ะ
ๆใหญ่ๆใหญ่ๆเออเอออ่ะใหญ่ๆก็ใหญ่ๆ กูก็งง
มันไม่ใช่กองกันโคโลอยู่อุ้ย
กูก็งงกับคำศัพท์ของมึงด้วย
อ่ะจริงๆเอาผักใส่ก็ได้เลยเนี่ย เอาผักใส่ยังได้เลย
แต่ยังไม่ใส่ค่ะ เราจะต้องคนให้ลาบมันแบบ
อ่ะ จังสีมันแห้งโพดมันบ่
เออแมนบอแมนบอ
มันแห้งโพดก็ต้องใส่น้ำเข้าไป เอออย่าให้มันแห้ง
อันนี้ที่ปรุงไว้เมื่อกี้นี้ก็คือไม่ได้แล้วพอ
นั่นละ
โอ้ my god
นั่นละมันจังสิจังสิได้จำน้ำจำหยังเดี๋ยวใส่ผักใส่หญ้าเข้าไปมันสิคนละอย่างเลย
อันนี้คือต้มหรือ มันต้ม
เชื่อเถอะนะเออ
ต้มเหรออืม
โดนผักโดนอะไรเข้าไปมันจะคนละอย่างกันเลย มันอมน้ำ
เออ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 
ถ้าเรามาตำอย่างเงี้ย
เออว่ะ เฮ้ย
เอานั่น ต้นหอมผักซี่ที่เขาหั่นไว้
มา
อืม ผักเหมือนจะน้อยไปด้วย
ไม่น้อยหรอกมั้ง
จริงๆสาระแหน่อีกนั่นนะมีอีกนั่นเนี่ย
เออแล้วไม่ใส่อ่ะ
นั่นน่ะอยู่ข้างหลังนั่น
อ๋อก็โรยโรยที่หลังบ้านหรือว่าโรยโรยเลย
โรยโรยก็ได้หั่นเลยก็ได้ นั่นแหละเด็ดออกเด็ดเด็ดใบออกโรยอย่างนั้นเออนั่นน่ะ
มันหอมมากเลยนะสะระแหน่เนี่ย
หอมดิ สาระแหน่
ทำไมต้องแก้อ่ะไม่ได้ต้องการให้แก้
สาระแหน่
สะระแหน่
สาระแหน่มันคือนุช
เสือก
มึงนี่หนาคนเห็ดไหมมึงนี่พี่น้อง
สะระแหน่คือมือค่ะ
นี่นั่นน่ะ แม่บ้านแม่เลื่อนได้มื้อนี้ คนแล้ว
เอา
ใส่สุดเหลียงไอ้ห้อย
พอไหม
เห็นผัวใส่สุดเหลียงก็อยากใส่น้ำผัวซะแล้วเพิ่น
อืม เปล่าจ้ะ กินได้ไหมเนี่ย
เอาให้เข้ากันเลยนะ
แค่นี้ก็เข้าแล้วจ้ะอร่อยแซ่บเบอร์
อันนี้เดี๋ยวพี่ชิมก่อน นี่พี่น้องซ้ำกันนะคือสุบกนี่เนาะสีเนาะโอ้ย
เออ โอ้โหเสียง
อร่อยนะ
เออ
แต่ขาดพริก
เดี๋ยวมัน
ขาดเผ็ดขาดเปรี้ยว
มันไม่ใช่มันก็คือใส่
ขาดเค็ม
เดี๋ยวนะอร่อยนะแต่ขาดเผ็ดขาดเปรี้ยวขาดเค็มมันอร่อยตรงไหนก่อน
อ่ะเอามะนาวใส่เลยครึ่งลูก
เออรู้แล้วว่าต้องปรุงรสอะไรอ่ะ ไม่ใช่คนทำกับข้าวไม่เป็นเลยทำเป็นบ้างแต่ว่าแบบ
อ่า
ไม่ค่อยชอบทำโคกินกันคนละแบบ
เวลาใส่ก็บีบก็บีบให้มันวนๆอย่างนี้สิเอา
ก็บีบอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละไม่ต้องวนยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องคนจ้ะหนู
นี่น้ำปลาเนี่ยมันนี่ใส่กระแทกเอง
ไม่ต้องยุ่งจ้ะเราทำเองเนี่ยสารแหน่จ้ะ
อย่าใส่จุดเดียวทำอาหารนี่จะใส่จุดเดียวอย่างนั้น ใส่ให้มันวนๆใส่ให้มันแบบกระจายกระจายเออจังสันเห็นไหม
ทำไมจะต้องแบบวนไม่เข้าใจ
เวลาคลุกเคล้าเข้ากันมันจะได้แบบเหมือนแบบ มันจะได้เข้ากันง่าย นี่ไปใส่ก้อนเดียวโคโลอยู่ไหนนั่น ฮะอ่ะ
ทำเป็นหมดแหละแต่ไม่อยากจะทำ
รู้เอาทำเป็นก็ทำเออจืดโจโลอยู่เว้ยเอาพริกใส่อีกสามสี่ช้อนนู่น
มันจะไม่จืดได้ไงมึงใส่น้ำไปครึ่งหม้อเมื่อกี้เนี้ยน้ำที่ต้มไก่เนี่ย
เอาแล้วน้ำอยู่ไหนมันไม่มีน้ำเลยเนี่ยมันแห้งอยู่เนี่ย
เออ ยังไงมันใส่ไปแล้วมันปรุงไปแล้วแล้วมึงใส่น้ำที่หลังยังไงมันก็ต้องจืด ไอ้หนู เออเรื่องอะไรบ้างวะเนี่ย
คนภาคกลางจะมาเถียงคนอีสานทำลาบโอ้
แล้วภาคกลางไม่กินหรือไงลาบอ่ะ
ก็กินแต่กูทำมาตั้งแต่เด็ก
โอ้โห มึงพูดใหม่ค่ะ แหมมึงทำมาตั้งแต่เด็ก
เอาใส่อีกบ่พริกไหม มันบ่แดงจักเม็ดเด้อ เบิ่งนี่พี่น้องขาวแจ๋แต่อยู่นี่เห็นบ่นี่
ก็ไก่มันขาวอะเก่ง
อืมเอาได้ได้ได้เอา นั่นละเอานี่เอาช้อนน้อยคนก็ได้ตัว
ถ้าอยากกินให้มันเผ็ดขนาดนั้นก็กินพริกแกวไหมพริกขี้หนูไหม
อันนี้สีได้อยู่หรอกแต่แต่ต้องให้มันคนๆเข้ากัน
อ้าว คอยดูหน้าดูตามันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คอยดูแบบความแบบ
เดี๋ยวพี่คนเอง
ทำเป็นแบบ บรมอาจารย์
อันนี้ดูดู
ช่องอาหาร
นี่คนให้มันมีกำเหลือกำลังให้มันมีพละกำลัง
อืมอืมทำเหมือนแบบ
ให้มันเข้ากัน
ทำเหมือนแบบว่าเออช่องกูจะมีคนติดตามเยอะยอดวิวแบบหลักร้อยล้านพันล้าน
มันมีคนเบิ่งอยู่หาต้องเคลียร์กันได้คนก็มาเบิ่งอยู่
เขากูบอกมึงเบิ่งเองจ้ะ
อืม เบิ่ง อืม อันนี้ได้แล้ว แซ่บแล้ว
ก็บอกแล้วว่ามันไม่ได้ต้องแบบ
ใช่แล้ว
มันไม่ได้จะต้องแบบ
ใช่ไหมเริ่มมีรสชาติขึ้นมา
อืม
มีความเค็มความอะไรขึ้นมาแล้ว
อืม
นั่นแหละ
มันก็ต้องมีค่ะอย่างที่บอกนะคะคุณก็ไม่ควรจะใส่ อันนี้นะจ๊ะไม่แล้วทีนี้คือ ถ้าฉันกินจริงๆนะฉันต้องกินแบบเปรี้ยวอีกนิด
ก็เอาเปรี้ยวใส่อีกที่จริงๆมันก็ขาดเปรี้ยวแหละแต่ไม่อยากพูด
แต่เธอว่าไง เธอว่าไง
เออ
มะนาวมันไม่มีน้ำเท่าไหร่
มันอยู่ที่มือการบีบ
กูไม่มีแรงบีบค่ะ โอเค
เอ
อีกทีนึงหิว
โอเคมหาศาลไหม พูดดิแซ่บมหาศาลเปล่า
ไม่ ทำไมต้องแซ่บมากปะ
เราก็ชื่อช่องแซ่บมหาศาล
แซ่บอย่างอื่นไหม
โอเค
พร้อมเสิร์ฟค่ะ
พี่น้องครับมาพี่น้องครับกินข้าวแลงกันที่พี่น้องเด้อลาบไก่แซ่บๆครับพี่น้องครับแซ่บสินัวซ้ำไหนพี่น้องแต่มาลองกันครับพี่น้องครับ นี่ครับจานนี้ครับผมน่องไก่ทอดครับพี่น้องอืม อันนี้กับผัดปักแตงใส่ไข่เนาะพี่น้องเนาะ นี่กับปลาทูเข้มกับมี่พี่น้องครับ มาพี่น้องครับนี่ข้าวเหนียวห่อนๆจำปลาทูเข้มน้ำกันพี่น้องครับ นี่ผักนั่งห้างหญ้า มีนี่ ผักกันจองนะครับพี่น้องครับผักกาดขาวใบชะพูกินกับลาบไก่โอ้แซ่บครับพี่น้องมา เริ่มมาเริ่ม อืม โอ้แซ่บแล้วเหรอ มาหาฐานครับพี่น้องครับ อืม ลองมึงไก่ทอดมึงดู น่องไก่ทอดนะครับ เห็ดหลายอย่างครับพี่น้องครับ รวมๆกันสมๆกันไป อาหาร น่ากิน อืมอืม เข้มดีครับ นัวๆ หมักเองทอดเองนะครับ อืม อืม ผักอีเลิศครับหรือใบชะพูครับเข้ากันมากกับลาบไก่ ลูกโดดเลย มหาศาลครับ ผักก้านจองเนี่ยมันจะขมขม กินดีครับพี่น้องครับ
น้องอาม น้องอามน้อง
อ่ามาแล้วครับเจ้าของมาแล้วครับบัดนี้เจ้าของลาบไก่ เอาลองดูซิฝีมือตัวเองเป็นยังไงบ้าง
ใหญ่ไหมวะ ไม่ใหญ่หรอก
เออนั่นแหละพอดีพอดี
พริกก็คือไม่เผ็ดเลย
โอ้กินเป็นเมี่ยงเลยเหรอเมี่ยงลาบไก่อย่างนี้เหรอ
ใช่
ทำไมไม่กินกับข้าวเหนียวเนี่ยพี่หุงข้าวเหนียวอย่างดีเลย
ไม่ไม่ไม่ พริกไม่เผ็ดหรอกเนี่ยพริกใหญ่ๆอย่างเงี้ย เอาไปเลยหนึ่ง แต่ว่าจะแสบเขาหรือเปล่า แต่ว่าต้องทำแบบเป็นซี่เป็นเมี่ยงนะคะ
เอาลองสิ แหมซ้ำเมี่ยงค่ำแล้วป่ะเนี่ย
ใหญ่ไปปะวะ
อ่าเอาเลย ไม่ใหญ่หรอก โอ้โหเบิ่งนี่เป็นอย่างลูกกับกวนมึงพี่น้องแม่ก็สิกินลูกกับกวน
ของพี่น้องพี่น้อง
สีกอย่ากวนแม่ลงมา
สวัสดีครับพี่น้องก่อน
สีกลงมา
กิน
อ่าถ้างั้นก็หันเออเอา เอาเป็นไง
อ่ะ
อืม
อ่ะ
อร่อยไหม
อ่ะ
อืม
อร่อยอ่ะ
อร่อยยังลูกไม่ได้กินกับแม่ ลูกไม่ได้กินลูกจะอร่อยได้ยังไง
อืมใบไอเนี่ยมันเข้ากันกับ ลาบเลยเนาะ
ใช่ไง คนอีสานเขาเรียกว่าผักอีเลิศใบอีเลิศภาคกลางเขาเรียกใบชะพู
ใบชะพูใบชะพู
นั่นแหละใส่น่องงัวกับแซ่บใบชะพูนี่ อ่อมน้องงัวก็สุดยอดเป็นไงบ้างโอเคไหมบอกคนดูหน่อยสิฝีมือตัวเอง
บอกแล้วเรื่องของนั้นแล้ว
แม่แม่
โอเคนะ แซ่บสุดยอดพี่น้องครับเป็นไงบ้างไก่อร่อยไหมพี่หมัก
จริงปะเนี่ย
<laughs>
จริงปะเนี่ย
จริงไม่ได้ไปซื้อมา
สุดยอดไหมลูกสุดยอดไหม
สุดยอด
ช่องอะไรช่องแซ่บอะไร
องได้มาหาร
มหาอะไร
มาข้าว
เฮ้ย
ได้มาหาร
แซ่บมหาศาล
แซ่บมหาร
เอาสวัสดีจะคำมึงดูพี่น้องครับ
อืม
อืม
ไม่กินไก่อ่ะ
รสชาติพอดีเลย บ้านบ้าน อืมมหาศาล
เขาอยากกินไข่อ่ะ
อืม
อยากกินไข่
อืมเดี๋ยวพ่อป้อน
อืมโอเค
เดี๋ยวพ่อป้อน
อืมชอบกินอันนั้น
ไข่มันคืออะไรอ่ะ
อืม
ไข่มันคืออะไรอ่ะ
อืม
มันก็คือไข่ไงลูก
สวัสดีกล้องหน่อยสวัสดีคนดูสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับอืมบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
ไข่อ่ะ
คนดูลูกคนดู
คนดู
บ๊ายบายคนดูหน่อยบ๊ายบายคนดูหน่อยเร็ว
คนดูอะไร
บอกคนดูว่าหนูชื่ออะไรเด็กชายอะไร
เด็กชายวัฒนะดนัย
นามสกุล
นางตะคุณ
นามสกุลอะไร
นางตะลุงเด็ก
อืมนามสกุลเด็กปะนะอืม เด็กชายพจนะในนามสกุลเด็กปะนะ อ่ะท่านที่เข้ามารับชมไปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนะครับผมสำหรับช่อง YouTube นะครับช่องของเก่งกาจคอมเมเดี้ยนนะครับพี่น้องครับหรือว่าแซ่บมหาศาลด้วยพี่น้องเด้อ อ่ะสำหรับคลิปนี้พวกนี้พ่อไปสำนีสกอนนะครับผมพบเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ